ที่เราอะค่ะรวบผมตึงนะคะ คาดว่าจะเกิดกรอบผมชัดเจนสวยแบบดารา แต่ความเป็นจริงนั้นก็คือ หัวล้านค่ะ เราอะค่ะก็ได้ไปเจอสินค้าตัวหนึ่งมานะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าดาราใช้กันเยอะมากๆเลยนะคะ ชื่อว่า Increase Magic Hair นะคะ ตัวนี้เป็นสเปรย์เซรั่มค่ะ สเปรย์เซรั่มตัวนี้นะคะ ฉีดแล้วไม่โป๊ะระหว่างวันค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ช่วยปกปิดแถมยังช่วยบำรุงทำให้เส้นผมของเราค่ะงอกขึ้นใหม่ได้ด้วยนะคะ ปิดผมหงอก หรือแม้แต่ผู้ชายนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ หัวล้านหัวไข่ดาวนะคะ ฉีดแล้วก็เส้นผมหนาขึ้น เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูนะคะว่ามัน perfect แบบที่นั่นบอกจริง ๆ หรือเปล่าไปลองกันค่ะ ฉีดเสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะ กรอบหน้าชัดสวยนะคะ ตัวนี้นะคะแนนโอเคแล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะแนนก็ใช้เป็นขวดที่สองแล้วนะคะ